ต้อนรับขบวนเชิญน้ำสรงพระราชทาน ซึ่งน้ำสรงพระราชทานที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระราชทานมานะครับ ก็ อัญเชิญประดิษฐานอยู่บนบุษบกนะครับ น้ำหนักประมาณ 100 บาทนะครับ มีผู้มีจิตศรัทธาได้สร้างถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์พระบรมธาตุเจ้าหริภุญชัยนะครับ ครับ ปีนี้ก็ตรงกับวันวิสาขบูชาด้วยนะครับ ตรงกับวันวิสาขบูชาด้วย แล้วก็ตั้งแต่เย็นวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ เย็นวันที่นะครับ แต่ละอำเภอได้มาร่วมจัดขบวนแห่ครัวทานเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเป็นประจำทุกปี